พาเที่ยวโครงการตามพระราชดำริของในหลวงนะคะ ที่เราเห็นนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ จริงๆเขาค้อขณะนี้อากาศก็ถือว่าเย็นสบายอยู่นะคะ ทีมงานเราก็ทยอยกันมานะคะ เพราะว่าวันนี้เทศบาลตำบลบ้านแยง ใช้รถตู้ในการเข้ามาดูเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะคะ รถตู้ทั้งหมดสี่คัน เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วค่ะ
สตรอเบอรี่ แล้วมันมีเนื้อมีลูก